ผู้ชายพุงใหญ่คนนี้หัวล้าน ถึงกระนั้นเขาก็เป็นเศรษฐี เขาเกิดในครอบครัวเหมืองแร่ โชคร้ายคือ เข้ามาถึงชาติเขา ธุรกิจดีๆเริ่มเสื่อมลง หุ้นบริษัท หุ้นแต่ละใบเพียง4 เซนต์เท่านั้น เขาไปหานักลงทุน ผลลัพธ์เขาแม้เจอเขาก็ไม่อยากเจอเลย แต่คงไม่มีใครเดาได้ ไม่นาน ตลาดของบริษัทก็เพิ่มขึ้น จะทะลุหลักหมื่นล้านดอลลาร์ ทั้งวอลล์สตรีท เพราะเขาถึงกับบ้าคลั่ง และทรัพย์สินหลายสิบเหรียญก็เป็นของเขา เริ่มต้นด้วยความฝัน ในฝันเขาไปเที่ยวป่า คนงานจำนวนมากกำลังขุดเหมืองเพื่อเขา ผู้บัญชาการด้านบน ชื่อว่าไมเคิล คอสตา เป็นนักธรณีวิทยา เคยค้นพบได้ แหล่งแร่ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันที่จริงกับผู้ชายคนเดียวกัน มีโอกาสได้เจอกันครั้งหนึ่ง หลังจากที่ชายคนนั้นตื่นขึ้นมา รู้สึกความฝันนี้คือพระเจ้ามอบให้เขา เขาพยายามติดต่อไมเคิล แอบขโมยนาฬิกาทองของภรรยา นำความร่ำรวยทั้งหมดของตัวเอง ไม่ลังเลบินไปอินโดนีเซีย ที่นี่เขาได้พบกับไมเคิล เคยเป็นสตาร์ในวงการ ก็กำลังตกอยู่ในสภาวะเสื่อมโทรม เพราะโพล้มเหลวติดต่อกันหลายครั้ง ไม่มีใครเชื่อเหตุผลของเขา สองคนทุกคนในโครงการนี้ทอดทิ้ง มาร่วมมือกัน เคนนี่รับผิดชอบการใช้จ่าย และไมเคิลมีหน้าที่ในการหาตำแหน่ง พวกเขาต้องการให้ทุกคน คนที่ดูถูกพวกเขา ปีหน้าพวกมันอย่างบ้าคลั่ง นักธรณีวิทยาพาผู้ชายคนนั้น ไปที่หนึ่งที่เขาเคยเห็นมาก่อน เคนนี่มองไปรอบๆ เขาตะลึง นี่คือฉากในฝันของเขา เหมือนกันเป๊ะ ครั้งนี้ทำให้เขามั่นใจมากขึ้น เคนนี่ดึงผ้าเช็ดปาก เขียนข้างบนส่วนหนึ่ง สัญญาแบ่ง 5 ปี ลงชื่อสองคน เริ่มตกลงกัน เริ่ม ตอนแรก เคนนี่ใช้ประสบการณ์ระดับตำนานของไมเคิล สร้างจุดขาย ดึงดูดการลงทุนขนาดเล็กจำนวนมาก รับสำเร็จ 260,000 ดอลลาร์ เงินทุนตั้งตน ซื้อเครื่องเจาะลึก รีบไปเชิญคนงานในท้องถิ่นมา เริ่มขุดทั้งวันทั้งคืน จากนั้นช่วงเวลาแรก ขุดขึ้นมาเป็นรายการแบบนี้ นำไปทดลองที่ห้องแลบ ดูข้างในว่ามีส่วนประกอบของทองหรือเปล่า แต่ปรากฏไม่มี สะดวกสบายอย่างที่คิด รายงานสารเคมีจะถูกส่งแบบไม่หยุดยั้ง ครั้งหนึ่ง สองครั้ง สามครั้ง ผลการทดสอบครั้งนี้แย่กว่าครั้งอื่นๆ เร็วมาก ยิ่งทุนเริ่มต้นน้อย ยิ่งใช้น้อย ยังเงินเดือนก็จ่ายไม่ได้ คนงานออกไปทีละคน แนะนำยังไงก็ไม่อยู่ เคนนี่ทำอะไรไม่ได้นอนอยู่บนโคลนดิน น้ำฝนเย็นฉ่ำ แบบนั้นสาดบนใบหน้าของเขา แต่ยิ่งโชคร้ายก็ยังอยู่เบื้องหลัง เคนนี่โดนโรคมาลาเรียร้ายแรง นอนบนเตียง แม้ชีวิตก็ยังไว้ไม่ได้ ก่อนที่จะเป็นลม เขาเอามันออกจากตัว เหลือเพียง 2,300 ดอง ให้ไมเคิลทำสิ่งสุดท้าย อย่าปล่อยให้ฉันตายโดยเปล่าประโยชน์ที่นี่ ได้ไหม ประโยคนี้โดนถึงใจไมเคิล พวกเขาไม่มีทางกลับแล้ว ไมเคิลเริ่มออกสำรวจ คนงานแต่ละคน เข้าใจพวกเขา พูดถึงเรื่องการอยู่ของแหล่งน้ำ เขาจึงใช้เงิน 2,300 ดองนี้ ซื้อเครื่องกรองน้ำ ทำเป็นเงื่อนไขแลกเปลี่ยน เพิ่งแนะนำให้คนงานกลับมา งานได้ดำเนินต่อ ผ่านไปหลายสัปดาห์ รอจนเคนนี่ตื่นอีกครั้ง เขาค้นพบใบหน้าที่จริงจังของไมเคิล นั่งข้างๆ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ธรรมดา จากประตูความตายเลี้ยวกลับมาในที่สุดก็เราไอดอลไม้หันอากาศข่าวดีรายงานสารเคมีเปิดเผยพวกเขาขุดที่นั่นมี8 ออนทองคำในแต่ละตันนี่ก็หมายความว่าพวกเขาพบว่าแร่ทองคำจำนวนมหาศาลผู้ชายสองคนกอดกันแน่นครั้งนี้รวยแล้ว ฉันรู้นะ ฉันรู้นะ เราพบทองคำแล้วไปตายซะเท่ายุงตัวนั้นตอนนี้ถ้าเขาได้เห็นมันความคืบหน้าของหนังคุณจะค้นพบเรื่องใหม่เพิ่งเริ่มต้น ทำเป็นคนจนจู่ๆก็กลายเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้านการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างไรความงามสีบลอนด์วางเสน่ห์เริ่มการสนทนาก่อนข้างนอกแสดงออกที่แท้จริงใต้โต๊ะใช้การกระทำเล็กน้อย ไม่นานมานี้เคนนี่ในอินโดนีเซียขุดกลับมาเหมืองทองคำที่มีแหล่งสำรองที่น่าทึ่งเมื่อเขาถือรายงานสารเคมีกลับไปอเมริกาทั้งวอลล์สตรีทก็บ้าเพราะเรื่องนั้นนักลงทุนไม่เคยมองมาที่เขาคุณต้องลดกันแต่เพื่อถือกาแฟให้เขาเจ้าใหญ่ก็ออกมาเองขอรับซื้อหุ้นของบริษัทพวกเขาพนักงานทั้งหมดในคืนเดียวกลายเป็นเศรษฐีเพื่อพิสูจน์คุณค่าของเหมืองทองคำเขาเชิญนักลงทุนจากทั่วทุกมุมโลกไปอินโดนีเซียมีส่วนร่วมในกระบวนการขุดเหมืองยังลงมือเองลงไปขุดเหมืองทองนักลงทุนเห็นทองด้วยตาตัวเองขุดทองได้ด้วยตัวเองสำหรับเคนนี่ไม่มีข้อสงสัยอะไรบริษัทของเขาเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กอย่างรวดเร็วหุ้นมูลค่า 17,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐราคาหุ้นก็เหมือนจรวดโดยบินสู่ท้องฟ้ามากลายเป็นเศรษฐีที่มีทรัพย์สินนับหมื่นล้านค่ำคืนแห่งการฉลองปาร์ตี้เงินลงทุนนับไม่ถ้วนความฝันที่จะเป็นเพื่อนกับเขาแต่เขาไม่รู้ว่าอันที่จริงนักลงทุนยุคแรกบางคนกำลังไม้หันอากาศรอคอยอย่างเงียบๆดูเรื่องตลกของเคนนี่หลังจากนั้นไม่นานเพราะนักลงทุนแนะนำเคนนี่ไปหาเจ้านายเจ้ารงแล้วเขาควบคุมทองคำมากมายเหมืองทองคำของเคนนี่ก็กลายเป็นเป้าหมายของเขาแต่เจ้านายใหญ่คิดแผนไม่มีชื่อเคนนี่และไมเคิลเขาตั้งใจจะจ่ายเป็นเงินสด300 ล้านดอลลาร์ซื้อเหมืองทองคำของพวกเขาโดยตรงเคนนี่หลังจากที่รู้ก็โมโหสุดๆแม้ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งชีวิตใช้ไม่หมดแต่การขุดเหมืองทองคำแห่งนี้จากเขาตั้งแต่ชาติพ่อสืบทอดความฝันนี้ถ้าความฝันยังเอามาขายมันต่างอะไรน้ำปลาหรอ300 ล้านเหรียญสหรัฐกับความฝันข้างหน้าเคนนี่มุ่งมั่นเลือกความฝันแต่ก็รีบวิ่งตามไปพันธมิตรองค์กรขนาดใหญ่โดยทั่วไปไม่มีผลลัพธ์ที่ดีเขาได้ลิ้มรสทุกโดยเร็วเจ้านายใหญ่ก็แค่ใช้เคล็ดลับเล็กน้อยประธานาธิบดีอินโดนีเซียออกมาส่งกองทัพมาปิดล้อมเหมืองทองคำทั้งหมดแล้วยังเอากลับคืนใบอนุญาตการขุดของพวกเขาถึงชิ้นเนื้อในมืออย่างนั้นก็หายเคนนี่เริ่มเสียใจเนื่องจากเหมืองทองคำถูกริบคืนหุ้นบริษัทลดลง 50% ทันทีเขากำลังจะล้มละลายอีกแล้วทุกวันเมาเหมือนโคลนหมดกำลังใจที่จะสู้แล้วหลังจากที่ไมเคิลรู้รวดเร็วบินกลางคืนไปที่อเมริกา เห็นสภาพเละเทะของเคนนี่อดไม่ได้ที่จะสอนให้เขาที่หนึ่งตบอันนี้ตบให้ผู้ชายตื่นอีกที่เหมืองทองคำแห่งนี้คือเขาและไมเคิลใช้ชีวิตเอามาทำแบบนี้ได้ไงให้นายทุนเอามันไปได้ไงเคนนี่ตื่นเต้นขึ้นอีกแล้วไม่ว่าอะไรก็ตามพวกเขาต้องเอากลับมาเหมืองทองคำเป็นของเราไมเคิลคิดเกิดไอเดียตัดสินใจจากลูกชายของประธานาธิบดีอินโดนีเซียแล้วลงมือฝ่ายตรงข้ามเจ้าชายคนหนึ่งที่เล่นกับชีวิตลงทุนอะไรก็ขาดทุนเขาต้องลงรีบพิสูจน์ตัวเองให้พ่อเห็นแค่ดึงเขาออกมาได้สามารถอยู่ในอินโดนีเซียรับสิทธิ์ขุดทองคำแต่อยากเอาชนะความไว้วางใจของนายน้อยผอพูดดูง่ายมากเพื่อทดสอบใจของเคนนี่นายน้อยทำให้เขาไปสัมผัสสัตว์ตัวนี้ เห็นเสือดูอยู่ตรงหน้าเคนนี้ไม่เพียงแต่ไม่วิ่งยังเหมือนเดิมก้าวทีละก้าวสู่เสือตัวนั้นเขาค่อยๆยกมือขึ้นรู้สึกว่าเสือไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเขา ความกล้าของเคนนี่ใหญ่กว่ายื่นมือออกมาวางบนหัวเสือ ยังลุกไปลูบมาฉันกำลังสัมผัสเสือ นายน้อยถูกความกล้าหาญของเคนนี่ไม่ต้องการชีวิตนี่คือความร่วมมือก็ดูเป็นสำเร็จแต่ชายผู้นั้นมีสิทธิ์ที่จะหาประโยชน์จากเหมืองทองคำเพียง 15% เท่านั้นฟังดูขาดไปหน่อยใช่หรือไม่แล้ว 15% ของ 30 พันล้านเป็นเท่าไหร่คุณยังรู้สึกน้อยไปไหมเคนนี่บุกเบิกกลับมาหุ้นขึ้นอีกแล้วการตัดสินใจของสมาคมเหมืองแร่มอบแร่ทองคำให้เคนนี่ซึ่งเทียบเท่ากับรางวัลโนเบลในสาขาเหมืองแร่ในคืนมอบรางวัลเคนนี่มีหลายอารมณ์ผ่านมาขึ้นขึ้นลงลงความฝันของเขาในตอนนี้สุดท้ายก็ได้ดำเนินการแล้วดังนั้นรอวันรุ่งขึ้นรอจนเคนนี่ตื่นขึ้นมาถึงเข้าใจชีวิตขึ้นขึ้นลงลงเร็วเหลือเกิน เพิ่งถึงหน้าประตูบริษัทเห็นคนทักท้วงนี่มากันเยอะยังถูกเขาทุบตีและล้มลงกับพื้นกลับไปที่บริษัทเขาถึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าผ่านการทดสอบตัวแทนจำหน่ายบุคคลที่ 3 ไม่มีทองคำในเหมืองทองคำของพวกเขาในตัวอย่างทดสอบก่อนหน้ามีคนแอบเทไว้ลงบนองค์ประกอบสีทองผลการทดสอบไม่ถูกต้องเคนนี่เพิ่งรู้ไมเคนเพื่อนรักเมื่อวันก่อนขายหุ้นส่วนของเขาทั้งหมดแปลงเป็น 164 ล้านเหรียญสหรัฐจากนั้นระเหยไปจากโลกใช้นิ้วเท้าคิดก็รู้สิ่งเหล่านี้เป็นการหลอกลวงทั้งหมดที่ไมเคนตั้งขึ้นนักลงทุนเริ่มทยอยขายหุ้นตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กปิดทำการชั่วคราวธุรกรรมของบริษัทเคนนี่มูลค่าตลาด 17,000 ล้านดอลลาร์ในคืนเดียวทุกอย่างก็ระเหยไปหมดเคนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วและกลายเป็นเรื่องสนุกให้โลกทั้งโลกไม่ว่าจะไปไหนพวกเขายังรายล้อมไปด้วยนักลงทุนทางโรงแรมยังบอกให้รีบเช็คเอาท์และเขาก็กลับไปที่ห้อง FBI 3 คนกำลังรออยู่ที่นั่นแล้วจากปากของเขาเคนนี่ถึงรู้หลังจากที่ไมเคิลรับเงินแล้ววิ่งกลับอินโดนีเซียก็โดนกองทัพจับทันทีจากนั้นกลับไปที่เฮลิคอปเตอร์กระโดดลงทหารอยู่ในป่ากำลังหาศพมือและใบหน้าของเขาถูกสัตว์ป่ากัดกินตำรวจอินโดพิพากษาอย่างเร่งด่วนสรุปไมเคิลเสียชีวิตแล้วแล้วเผาเขาแล้ว164 ล้านหายไม่รู้ที่อยู่ FBI สงสัยว่าเคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงนี้ด้วยแต่ดูเขาตอนนี้ จุดใดดูเหมือนนักต้มตุ๋นเหรอ ยิ่งเหมือนเป็นเหยื่อมากกว่า อีกทั้งไม่มีหลักฐานพิสูจน์ เขาตอนนี้ ในกรณีนี้ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีทางไหน FBI ทำได้แค่ปล่อยเขาไป เคนนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว จากโรงแรมหรูหรา กลับมาที่บ้านของเขา แม้ว่าเคนนี้เคยหมกมุ่นอยู่กับความฟุ่มเฟือยของความหรูหรา แต่ภรรยายังเลือกยอมรับเขา จากนั้นเธอก็หยิบกล่องหนึ่ง จดหมายที่ได้รับในช่วงเวลานี้ ในนั้นมีจดหมายใบหนึ่ง เรียกร้องความสนใจ ข้างในเป็นสัญญาฉบับแรกกับไมเคิล เขียนบนกระดาษทิชชู่ ข้างบนเขียนไว้ชัดเจน แบ่ง 50-50 แต่ในจดหมายฉบับนี้ยังมีเช็คมูลค่า 82 ล้านดอลลาร์ในสหรัฐ จำนวนเงินเท่าครึ่งเดียวของ 164 ล้าน และจากที่มองเห็น เคนนี่เผยรอยยิ้มที่ซ่อนอยู่ หนังเรื่องนี้ชื่อว่า ทอง ได้ 8 คะแนนรีวิว เป็นเรื่องจริงที่ดัดแปลง ฉันได้ดูนานแล้ว ประทับใจสุดๆ ทำให้ฉันชอบมันมาก วันนี้อยากบอกว่า พร้อมทั้งแนะนำหนังเรื่องนี้ให้ทุกคน เพราะรายละเอียดเยอะเหลือเกิน โดยทั่วไปสามารถกำหนดได้ พระเอกไม่ใช่เหยื่อ เขาและไมเคิลคลั่งไคล้ร่วมกันในวอลล์สตรีทดูมากไปแล้ว ต้นแบบเรื่องราวเป็นบริษัทเหมืองแร่ทองคำในแคนาดา ในปี 90 ได้เปิดโปงกลโกงที่น่าตกใจนี้ขึ้น ผ่านทริคที่อธิบายไว้ในหนัง พวกเขาสร้างขึ้นมา ลองนึกภาพปริมาณทองคำที่สูงมากในแร่ หุ้นบริษัทเพิ่มขึ้น 25 เซนต์มากถึงมากกว่า 200 ดอง บริษัทที่ไม่มีรายได้ใด ๆ ร่วมกับบริษัทที่ทำกำไรได้ เรื่องนี้เองจากการขายสินค้าปลอม กลายเป็นประวัติศาสตร์ของแคนาดา ท่ามกลางบริษัทที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในตลาด แค่ทำเงินได้ ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เป็น ทองในตัวอย่างไม่ถูก การจัดเก็บทองคำมากเกิน ตลอดกระบวนการ ที่ไหนๆก็มีแต่ความสงสัย ทำไมไม่มีใครสังเกตเห็น เพราะแค่หาเงินได้ แท้จริงมันไม่สำคัญ เหมืองทองคำที่แท้ไม่อยู่ในป่าเสมอ หรือภูเขาที่เราไป หรือแม่น้ำใด ๆ มันอยู่ที่วอลล์สตรีท เอาละ เรื่องราววันนี้พอแค่นี้ ฉันอีกแล้ว พบกันใหม่ บายบาย
ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำ UFA Wisdom โปรโมชั่นพิเศษสมัครวันนี้รับฟรี 100%เล่นได้ทุกอย่าง ถอนได้ไม่จำกัด สิ้นเดือนคืนยอดเสียให้อีก 5% add ไลน์มาเลยที่ @UFAWisdom